ยกมือขึ้นวางบริเวณหน้าขาหรือหัวเข่า หลังตรง หายใจเข้า หายใจออก ปิดตา หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก โอเคเปิดตา หายใจเข้ายกมือขวาขึ้นจับที่หัว และหายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ก็วางมือลงกับที่เดิมและเปลี่ยนด้าน ยกมือขึ้นหายใจเข้า จับที่หัวพร้อมหายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกวางมือลง หายใจเข้ายกมือขวาขึ้น หายใจออกพร้อมโน้มตัวไปด้านซ้าย หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้ายืดตัวตรง หายใจออกลดมือลง ยกมือซ้ายหายใจเข้า โน้มตัวไปด้านขวาหายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้ายืดตัวตรง หายใจออกพร้อมลดมือลง หายใจเข้ายกมือขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกโน้มโน้มตัวไปด้านหน้า หายใจเข้า หายใจออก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  หายใจเข้าพร้อมยกตัวขึ้น หายใจออกลดมือลง ยืดขาไปด้านหน้า ยืดขาตรงตัวตรง หายใจเข้ายกมือขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกโน้มโน้มตัวไปด้านหน้า จับบริเวณขาดูหน้าแข้ง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าพร้อมยกตัวขึ้น หายใจออกลดมือลง ดึงขาเข้าหาลำตัว หายใจเข้ายกมือขึ้น หายใจออกโน้มโน้มตัวไปด้านหน้า จับที่เท้าหรือบริเวณหน้าแข้ง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าพร้อมยกตัวขึ้น หายใจออกลดมือลง โอเคเปลี่ยนข้าง หายใจเข้าพร้อมยกมือขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกพร้อมโน้มตัวไปด้านหน้าจับที่เท้าอยู่บริเวณหน้าแข้ง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าพร้อมยกตัวขึ้น หายใจออกลดมือลง ก้าวขาออก หายใจเข้ายกมือขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออก หายใจ หายใจออกพร้อมโน้มตัวไปด้านขวา หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า ยกตัวขึ้น หายใจออกล้มโน้มตัวไปด้านซ้าย หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าพร้อมยกตัวขึ้น หายใจออกและลดมือลง เอามือวางไว้ด้านหลัง หายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกพร้อมลดตัวลง หายใจเข้าพร้อมยกมือขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกลด มือ จับที่หัว หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าพร้อมยกมือขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกลดมือลง หายใจเข้าพร้อมชูมือขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกลดมือลงบริเวณหน้าอก หายใจเข้าขยับมือ ทัดที่คาง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าพร้อมชูมือขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกพร้อมลดมือลง หายใจเข้ายืดตัวขึ้น หายใจออกพร้อมบิดตัวไปด้านขวา หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้ายืดตัวตรง หายใจออกพร้อมกลับสู่ท่าเดิม หายใจเข้ายืดตัวตรง หายใจออกพร้อมบิดตัวไปด้านซ้าย หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าเพื่อยืดตัวตรง หายใจออกกลับสู่ท่าเดิม